สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้าน สวัสดีเพื่อนๆทั้งในและต่างประเทศนะครับ วันนี้อยากจะพาเพื่อนๆมารับชมไม้ ที่เป็นกระบองเพชรหรือแคคตัสนั่นเองนะครับ กับฟาร์มโชคดีแคคตัสศรีบุญเรืองหนองบัวลำภูนะครับ วันนี้ อยากจะมาแนะนำตัวนี้เลย สำหรับไม้สีม่วง เพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับ จะเป็นตัว เดดีมนะครับ ลักษณะพิเศษเลยความสวยงามของเขา นะครับ อันนี้จะต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า ตัวนี้จะเป็นไม้กราฟนะครับ หรือว่าการ เอาหัวนะครับมาวางไว้ข้างบนบนตอกราฟสามเหลี่ยม เพื่อให้มีลูกมี ดอก ในการผสมเกสรนะครับ หรือว่าการขยายพันธุ์นั่นเองนะครับ ความสวยงามก็จะประมาณนี้เลย นะครับสำหรับไม้ม่วง เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆหน่อย นะครับ ก็ทางฟาร์มโชคดีแคคตัสนะครับ จัดส่งทั้งในและต่างประเทศนะครับ ตอนนี้นะครับทางฟาร์มโชคดีแคคตัสก็ นะครับ เปิดการไลฟ์สดด้วยนะครับ ของในช่องทางตอตอก็ดี นะครับ อ่า เอฟ บี หรือว่าช่องฟ้าก็ดีนะครับ อยากให้เพื่อนๆที่ชื่นชอบกระบองเพชรหรือแคคตัสนะครับ เข้ามารับชม ความสวยงามของ แคคตัสที่อยู่ในเมืองไทยเรานะครับ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับ ถึงอยากจะมาแนะนำกัน วิธีการเลี้ยง การผสมเกสร การขยายพันธุ์ต่างๆนะครับ ทางฟาร์ม ก็จะมีวิธีการ ทำนะครับ เอาลงในช่อง ให้กับเพื่อนๆได้ ดูได้ชมกัน มาพูดถึงเรื่องราคากันนิดนึง นะครับ มีเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเลยนะครับเพื่อนๆถึงหลักหมื่น นะครับ ไม้อยู่ที่ฟาร์มเรา มี เรทราคาหลักสิบถึงหลักหมื่นเลยก็ว่าได้ ก็จะขึ้นอยู่กับความ สวยงามของ ไม้ด้วย เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง ที่ อยากจะมาแนะนำกัน นะครับ นี่เลย ตัวนี้ก็จะเป็น เดดีมคลิปนะครับคริสตาต้านะ นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ มันก็จะม้วนๆเหมือนเหมือนหอย นี่เลย เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้กับเพื่อนๆที่ อ่าอยากได้ไม้คอลเลกชันแบบนี้ ไปปลูกนะครับ เพื่อให้ฮิวใจ นะครับ ก็จะมีหลายๆตัว มีหัวเล็กหัวใหญ่ นะครับ นี่เลย เรื่องรายละเอียดเดี๋ยวผมเอาลงเอาไว้ใต้คลิปให้กับเพื่อนๆที่อยากจะ เข้ามาเยี่ยมชมที่ฟาร์ม หรือว่าอยากจะรับไป ขายต่อนะครับทางฟาร์มก็จะมี rate ราคาส่งให้กับพี่ๆด้วยเดี๋ยวเรามาดู Daydream ว่ามีกี่สีกี่แบบนะครับตอนนี้ทางฟาร์มมีอยู่ สามแบบสามสีนั่นเอง มีสีแดง สีเขียวแล้วก็สีม่วง red อ่ะ green purple นะครับ สีมันจะต่างกัน นี่เลย ตอนนี้ ความสวยงามเพื่อนๆลองดูนะ นะครับมันจะเป็นหัวสีแดงๆอย่างนี้เลย นะครับ เดี๋ยวจะเทียบกันให้ดูสีแดงกับสีม่วงเป็นยังไง นะครับ มาดูกัน นี่ นี่นะครับลักษณะ หัวแดงกับหัวม่วง จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วเรามาดูหัวสีเขียวกัน เชิญด้านนี้หน่อยครับนี่นะครับตัวนี้จะเป็น Daydream Green นะครับที่ทางฟาร์มมีอยู่ณตอนนี้ ตอนนี้มีจำนวน พอแบ่งให้กับพี่ๆที่ชื่นชอบได้ไป เลี้ยงนะครับ มาดูใกล้ๆยกให้ดูใกล้ๆหน่อยนี่เลย นี่นะครับ อันนี้เขียวจริงๆนะเพื่อนๆ green green นะครับ green นี่นะครับ มีจำนวนนะครับตอนนี้ จัดส่งทั้งในและต่างประเทศนะครับเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการ ปลูกต้นไม้ เลี้ยงแคคตัส เกษตรต่างๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามสวนชวนชมน้องเฌอร์ลินเอาไว้นะครับมีข้อมูลข่าวสารดีๆเดี๋ยวเรามา แชร์กันในช่อง นะครับสุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมกัน สวัสดีครับผม